อันนี้แป๊บแป๊บให้มันแตกนะ เวลาเราเปิดน้ำ น้ำมันก็จะพุ่งชีดออกมา มื้อนี้เราก็จะทำการติดลองเบิง
ติดมือ
ก็จะ มื้อนี้เอาอุปกรณ์ที่คิดว่ามัน เขาเรียกอะไรล่ะ ประมาณว่าอันใดก็ได้นะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาแบบที่เฮามีนะคะ ก็เพียงแต่สิ่งที่เฮาบ่มีก็คือกาว หลอดละบ่กี่ตังค์จ้ะ เนี่ย ทา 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 ทาเลยนะคะ พอแล้วมั้ง เยอะไปปะ เยอะไปนะคะ ติดเลย ติดเลย ติดเลยนะ เรียบร้อย ง่ายมากเลย ถ้าเพื่อความแน่นหนานะคะทุกคน เราต้องไปเอาอะไรเนาะ พูดถึงว่าเอามาติดไว้อีกก็ได้ แบบว่า เอา
อะไรรัดท่านน่ะ
เอายางรัดอีกรอบนึงเพื่อกันตรงนี้ เวลากาวมันนี่นั่นเนาะ คิดว่ามันน่าจะโอเคนะ ใช้ได้เลยแหละ ไม่ต้องไปต่อแป๊บ เราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อข้อต่อหรือว่าเสียเวลาตัด นี่เราก็รัดแบบนี้เลยนะคะ รัดแบบ
ได้ เวรกรรมเลย
<laughs> เราก็ต้องระมัดระวังน้อยนึง นิดนึง นิดนึง เราต้องมีความระมัดระวังเพื่อว่าทำให้แบบ เขาเรียกอะไรล่ะ
มือติด
มือติดนะ อันตรายมากเลยนะ ติดนี่ลำบากมาก เคยลองแล้ว เสร็จเรียบร้อยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ลองเปิดดูสิ ไม่ เราเปิดดูก่อน ว่ามันจะพุ่งไหม อ้าว สปาร์ค ไอไฟไม่สปาร์ค รอแป๊บนะคะทุกคน มันเป็นอุปกรณ์เหลือใช้ไม่กี่ตังค์ เราไม่ต้องไปเสียข้อต่อ แต่ก่อนนี้เราไปซื้อข้อต่อเข้ามานะ ตัวหนึ่งก็ 30 บาท แล้วไหนเราจะมาต่อ เราจะมาเลื่อย หั่น แล้วก็จะไปซื้อกาวติดมาอีก อุ้ย หลายตังค์แต่ละอันนะ ตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณนี้เนาะ รอแต่พ่อบ้านขึ้นปั๊มแป๊บหนึ่ง ขึ้นเรียบร้อยแล้วทุกคน ขึ้นเรียบร้อยแล้ว น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้ว อันนี้ให้ได้ยินเสียงน้ำ ไม่หยดแม้แต่นิดเดียว สุดยอดมาก มุงคอนบ่หยดแม้แต่นิดเดียวเลยแหม มาแล้วน้ำ วิ นู่น มาแล้ว เรียบร้อย นำไปใช้กันได้นะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วจ้ะ